สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน My Megapart สาขาลาดพร้าววังหินนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเรามีกิจกรรมจาก Mitsuboshi เป็นสายพานคุณภาพประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ มามอบให้กับทุกๆท่านด้วย และแน่นอนเลยวันนี้พี่ๆไรเดอร์เขามาเปลี่ยนสายพานกับเราด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเปลี่ยนสายพานฟรีค่าแรงค่ะ และพี่ๆเขาจะมาเปลี่ยนเป็นรุ่น MVSB หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า ที หรือว่า NMAX นั่นเองค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นผู้ผลิตให้กับ โอ อี เอ็ม ของ Yamaha อยู่แล้วด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลย และตอนนี้นะคะก็มีพี่ๆไรเดอร์เอารถมาเปลี่ยนอีกแล้วค่ะ จะเป็นเจ้าตัว Honda Forza สามร้อย ซี ซี ซึ่ง Mitsuboshi นะคะก็เป็นโรงงานค่ะที่ผลิตให้กับ โอ อี เอ็ม ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตรงรุ่นตรงเบอร์แน่นอนเลยสำหรับนะคะ Forza สามร้อย ซี ซี เนี่ยจะใช้เป็น Mitsuboshi ค่ะเบอร์ MVSB ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง ที นั่นเองค่ะ และตอนนี้มีลูกค้านะคะนำรถ Yamaha AEROX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี มาเปลี่ยนสายพานกับ Mitsuboshi ด้วยค่ะ นี่เลยสำหรับสายพาน Mitsuboshi นะคะ ในรุ่นของ AEROX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จะใช้เป็นเบอร์ MVSB หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง ที นั่นเองค่ะ Forza สามร้อยห้าสิบ ซี ซี Mitsuboshi เป็นผู้ผลิตให้กับ โอ อี เอ็ม ด้วยค่ะ แล้ววันนี้ก็มีพี่ไรเดอร์มาเปลี่ยนด้วยนะคะสำหรับสายพาน Mitsuboshi กับ Forza สามร้อยห้าสิบ ซี ซี จะใช้เบอร์ MVSB ศูนย์ศูนย์สามเก้า ที นั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ รถจักรยานยนต์ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ใช้สายพาน Mitsuboshi เบอร์ MVSB ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ที ผู้ที่ขับขี่กำลังมองหาสายพานรถจักรยานยนต์ที่มาพร้อมกับความอึดความหนึบความทน แล้วก็ใช้งานได้อย่างยาวนานไว้ใจแล้วก็มั่นใจคุณภาพของสายพาน Mitsuboshi ได้เลยค่ะ